อ่ะ ไปกันที่อินโดนีเซียกันบ้างนะคะ แจ้งกันไปก่อนหน้านี้ในเรื่องของความร้อนแรงของเมนู The BTS Meal ค่ะ ที่ร้านฟาสต์ฟู้ดดังที่มีสาขาทั่วโลก จับมือกันกับบอยแบนด์ดังวง บี ที เอส นะคะ จนทำเอาแฟนๆ แห่กดสั่งแบบ Delivery กันล้นหลามเลยค่ะ ถึงขั้นที่เหล่าอาร์มี่ของที่นั่นเนี่ยพร้อมใจกันระดมทุน หาเงินมาเป็นกองทุนอาหารกลางวันเลี้ยงเหล่า Messenger คนรับส่งอาหาร ที่ต้องไปต่อคิวยาวเหยียดรับ The BTS Meal มาให้ตนค่ะ แต่ล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวนะคะว่าด้วยความร้อนแรงที่แฟนๆ พากันกดสั่งอย่างไม่หยุดยั้งทำให้ร้านฟาสต์ฟู้ดดังหลายสาขาแน่นขนาดไปด้วยเหล่า Messenger คนรับส่งอาหารหลายสิบคน ไม่เพียงความชุลมุนวุ่นวายเท่านั้นนะคะ แต่ว่าหลายฝ่ายก็เกรงว่านี่อาจจะกลายเป็นคลัสเตอร์การระบาดโควิด สิบเก้า แห่งใหม่ เป็นที่มาให้มีการสั่งปิดร้านฟาสต์ฟู้ดดังที่ว่านี้ในอินโดนีเซียไปแล้วอย่างน้อย สิบสาม สาขาด้วยกันละค่ะ
เป็นเรื่องเฉย
แต่มันก็ถ้าพูดตามตรงก็แอบอันตรายเหมือนกันถ้าสมมติมันมีคนติดใช่ไหมแล้วแบบเราเราเอ่อ
อืม อืม ใช่
messenger เขาไปรวมกันอะแล้วเขากระจายไปตามบ้านอะมันก็เหมือนแบบ
อืม
delivery เชื้อมาแล้วจ้าเหมือนกันนึกออกมาในในมุมหนึ่งเออถึงมือเลยแหละอันเนี้ย
<chuckles> ส่งส่งตรง ส่งตรงนะฮะ